สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ รักแล้วแคร์ด้วย <laughs> ปวดแข้ว เป็นขี้กากขี้เกลื้อน สมุนไพรเฮามีทางให้เลือกพี่น้อง <laughs> เยอะแยะสมุนไพรบ้านเฮาทางสิเลือกเนาะ แล้วแต่พี่น้องสิสรรหาแล้วแต่พี่น้องสิสะดวกว่าอันใดมีในพื้นที่เจ้าของเนาะพี่น้อง หาตามที่อีสานบ่เจ้าสิแนะเลยว่า ดอกรักมันก็มีประโยชน์คือกัน สมุนไพรแก้ปวดแข้วหาง่ายตามพื้นที่ต่างๆเนาะพี่น้อง ดอกรัก นี่ดอกรัก สวยงาม อันนี้แก้ปวดแข้วปวดฟัน หรือว่าเป็นขี้กากขี้เกลื้อน เอาไปทาแล้วหายแล้วพี่น้องเนี่ยบ่แม่นธรรมดาเด้เนี่ย <laughs> ว่าเอาส่วนใดมันไปรักษาแข้วว่าติพี่น้อง รักษาขี้กากขี้เกลื้อนว่าติ เอายางมันพี่น้อง ยางมัน ด้วยที่ว่าเฮาเดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งถ้าพี่น้องปวดแข้วเอาตัวนี้เด้อ นี่ เบิ่งยางมันเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิเด็ดให้เบิ่งปั๊บยางมันก็สิพูดออกมาเลยนี่เห็นปะเฮาเสียวยางมันนี่แหละไปแตะที่แข้วหม่องที่มันปวดเนาะเนี่ยหายครับ หรือว่าผู้ใดเป็นขี้กากขี้เกลื้อน เอายางมันไปทาเป็นประจำหาย <laughs> อันนี้อีหลีสรรพคุณของยางดอกรักเนาะจริงสิพี่น้องยางมันน่ะ นี่คือยางดอกรักเด้อเขาเอาส่วนนี่แหละ ไปแตะแข้ว <laughs> หรือว่าไปทาขี้กาก <laughs> หาย <laughs> หายเป็นปิดทิมเลยแหละ <laughs> แค่ขี้กากแค่ปวดฟันซื่อๆครับด้วยว่าดอกรักนี่ยางมันมีพิษเด้อพี่น้อง ถ้าเอาเข้าปากแล้วก็อย่าพยายามกลืน แต่ว่าถ้าปริมาณหน่อยก็บ่เป็นไรหรอก ถ้าเรารับปริมาณหลายมันก็สิเป็นพิษนะครับ เพราะว่ายางดอกรักมีพิษ <laughs> ถ้าเราทาแข้วแล้วอย่าไปกลืนเด้อ <laughs> เอาแค่อมๆไว้ซื่อๆแล้วก็จักน้อยจากพักหนึงก็เฮาก็ม้วนถิ่มเท่านั้นเอง ปวดแข้วเซาครับ อันนี้ภูมิปัญญา รักษาปวดแข้วได้บ่มีปัญหา <laughs> ถ้าผู้ใดเป็นเกลื้อนหรือว่าเป็นขี้กากเนาะ <laughs> เป็นอยู่หม่องใดก็เอายางไปทาเลยนี่ยางมันไปทาจาก 3-4 มื้อก็หายแล้วขี้กากขี้เกลื้อนเนาะเพราะว่าอันนี้มันยางนี่มันมีเป็นกรดอยู่ขาขี้กากขี้เกลื้อนได้ <laughs> จุ๊บจุ๊บ รักนะ แคร์ด้วย <laughs> ก็นี่แหละครับ ประโยชน์ของยางดอกรักที่คนนำบ้านเฮาเอารักษามากันตะโดนแล้วเนาะ บ่แม่นว่าสิมามีเร็วๆ นี่ มันรักษากันมาตะโดนแล้ว เรื่องปวดแข้วนี่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> สมุนไพรหาง่ายพี่น้อง นำบ้านเฮาเยอะแยะ <laughs> เฮ็ดเบิ่งโลด หายครับ ปวดแข้ว พวกขี้กากขี้เกลื้อน <laughs> อีสานบ่เจ้าการันตีได้เลยว่าหายครับ <laughs> คลิปนี้อีสานบ่เจ้าก็สวัสดีครับ